แน่ สู้ๆนะครับ ครับผู้ชมครับวันนี้เรามา ตรวจนะตรวจตามบ้านเรือนนะครับตอนนี้มีน้ำขังถ้าสังเกตนะครับน้ำตรงนี้ ลดลงอย่างมากนะครับ สังเกตสีนะครับทางข้างกำแพงบ้านนะครับ วันนี้ผมสิทธินกรรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับมาร่วมงานของหน่วยงานของปตทนะครับ ก็ ขอขอบคุณปตทนะครับที่ให้โอกาสพวกเราทีมงานทั้งหมดนะครับมาทำกิจกรรมครั้งนี้วันนี้เห็นรอยยิ้มพ่อแม่พี่น้องนะครับ อ่า ถึงแม้จะมีความทุกข์แต่ท่านยิ้มอย่างมีความหวังนะครับขอให้ท่านอย่าท้อแท้นะครับอย่าสิ้นหวังนะครับ ยังมีคนไทยนะครับที่ยังช่วยเหลือท่านอยู่นะครับ อมองแล้วก็ รู้สึกหดหู่สลดใจนะครับข้อการที่ว่า เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะครับและไม่เคย ที่ว่าไม่อยากให้เป็นแบบนี้นะครับ ให้ท่านท่านผู้ชมดูว่าเนี่ยนี่ตรงนี้เป็น ถนนหนทางนะครับท่านผู้ชมครับ กลายเป็นแม่น้ำไปแล้วนะครับ นะมองไม่เห็นหนทางเลยครับเห็นไหม นะ ไฟแดงก็ยังกระพริบอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ นะตรงนี้ ก็น้ำยังมีการลดอ่าลดลงลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ อ่ามีการสอบถามแล้วว่าชาวบ้านว่าประมาณ ที่สองอาทิตย์นี้ครับมันจะลดประมาณเมตรสองเมตรนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ครับยังมีชาวบ้านเข้ามานั่งเรือเข้ามานะครับนี่ครับ ไม่ครับมีชาวบ้านอาศัย รถของของทหารหน่วยทหารของเรานะครับอาศัยกลับไปด้วยนะครับแล้วยังมี นะครับทีมดาราต้อนรับอยู่นะครับ ยังมีโป๊ะนะครับโป๊ะอยู่ข้างหน้านะครับ ภาพบรรยากาศนะครับนะครับในปั๊มน้ำมันเบนซินนะครับ ก็ท่วมเหมือนกันนะครับ กับเส้นนี้ทั้งเส้นนะครับสังเกตครับเส้นเส้นนี้ เป็น เป็นทะเลไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็น สังเกตตู้โทรศัพท์นะครับ สังเกตสีสีตู้โทรศัพท์นะครับ จะเป็นสีเข้มๆนะคือน้ำระดับน้ำ นะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับที่ได้ลดลงนะครับลดลงไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ครับยังมีฝั่งขวายังมีเรือวิ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับ นะครับ เราจะมีภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ
ฉันรับได้ทุกอย่าง เมื่อเธอเดินทางเข้ามาแล้วจากฉันไปรับได้ทุกอย่าง เมื่อเจอปัญหารุมร้าวข้างใน ฉันเข้าใจ ไม่มีดอกไม้โรยทางให้เดินต้องเผชิญ ขวากน้ำทิ่มแทงเท่าไร ทางที่ยาวไกล ไม่เป็นไรใจจะสู้มันฉันไม่แคร์ ฝันเอ่ยฝัน ทุกคนมีสิทธิ์จะฝัน ฝันได้ไม่เท่ากันไม่ได้ดังฝันก็ไม่เสียใจ หากล้มก็ลุก
ท่านผู้ชมครับยังไงก็ฝากไว้นะครับ
ทางหวังในใจ
อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังอย่าหมดหวังนะครับ
ไม่เป็นไร
ยังมีคนไทยคน
ฝันไว้ต้องเป็นของเรา
ที่จะช่วยเหลือเนื้อจิตอาสานะครับน้องๆนุ่งหรือว่า
วันใดเธอท้อ
ตัวผมเองนะครับ
ก็ขอให้มีฉันอยู่
และทีมงาน ทหารนะครับแล้วก็
ผู้ชายคนนี้
หน่วยข้าราชการหน่วยทุกหน่วยนะครับที่พร้อมจะช่วยเหลือท่านนะครับอย่า
จะเคียงข้างเธอเสมอ
สิ้นหวังอย่าท้อแท้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับ
จะเป็นแรงใจ
ผมขอลาจบ เพียงวันนี้ก่อนนะครับยังไงก็
ให้เธอเสมอ
พบกันใหม่นะครับ
จะดูแลเธอ
นะครับ ขอ แค่นี้ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
คนดีผู้อยู่ห่างไกล นานเพียงไหน ใจฉันก็ยังมั่นคง ใจซื่อตรง กับเธอทุกลมหายใจ ทำไมรังเกียจ ตัวฉันจะเป็นเช่นไร ทุกห่วงหัวใจ จะเป็นกำลังใจให้เธอ